สวัสดีครับ วันนี้อยู่ใน One Fruit Simulator นะครับ ในคลิปนี้ตอนนี้ผมอยู่โลกที่1นะ ก็คลิปนี้จะมา พาทุกคนไปสะสมชุดกัน ก็คือในเมนูนี้ Accessory เป็นชุดที่ได้จากเกาะต่างๆ จะมี buff ต่างๆในแต่ละชุดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่โลกที่1นะเกาะที่1เกาะ Starter ก็จะ พาไปดูกันว่าตัวไหน drop ของอะไรบ้าง ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปหาหัวหน้าโจร นี่ครับ ไอ้ตัวแดงๆเนี่ย ก็จะมีชุด ที่ drop อยู่1ชิ้นนั่นก็คือชุดเกราะ ไม่ใช่ชุดเกราะสิ ก็คือผ้าคลุมของไอ้ตัวนี้แหละ ตีเลยนะครับ ก็ เจ้าตัวนี้จะ drop เป็น ผ้าคลุม ตรงนี้นี่มีอัตราการ drop อยู่ที่ 25% ก็ถือว่าง่ายอยู่นะ ต่อไปไปเกาะที่2กันก็คือเกาะ ลิงอ่ะ jungle ขออนุญาตบินเลยแล้วกันนะ ในเกาะนี้นะครับก็จะมีของ drop อยู่1อย่าง ที่เป็นเสื้อผ้านะเป็น accessory ก็ มาที่ตัวนี้ นี่ไอลิงนี่ อ๋อแล้วก็มีอีกที่นะ โอ้ยโอ้ย ติด นี่มีไอ้ลิงอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ลิงเถอะกอริลลา เป็นกอริลลาคิงแล้วกัน ก็จะ drop ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตีเสร็จนะ ก็มีอัตราการ drop อยู่ที่ 20% ก็ถือว่าง่ายอยู่ แล้วก็เกาะต่อไป ไปที่เกาะ ตัวตลก ตัวตลกบาร์กี้ จักรพรรดิคนใหม่ ถือว่าเป็นชุดแรกๆเลยนะที่แบบเราได้มาแล้วเราต้องใส่อะเพราะว่าเท่จริงๆ ตัวนี้จะ drop อยู่3อย่างครับ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บ ก็จะมีหมวกผ้าคลุมแล้วก็ชุดนะครับ หมวกอัตราการ drop อยู่ที่ 20% ชุดแล้วก็ผ้าคลุมอัตราการ drop อยู่ที่ 15% ไปเกาะต่อไปกันเลย เกาะมารีน อ๋อกดผิด ขออนุญาตบิน เหมือนกระสือเลยเนาะ โอเค ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าข้างล่างเอาไว้เก็บเวลอย่างเดียว แต่ ไอตัวนี้ นี่ จะ drop ของอยู่ทั้งหมด 3 อย่าง ถ้าตีแล้ว เราจะได้ของมา หาชื่อแป๊บ อ๋อมีชุด ชุดนี่ 15% เขาเรียกว่าอะไรอะที่ไว้ที่คางอะที่ปากก็ 15% แล้วก็เป็นผ้าคลุมครับก็ 15% นะ อย่างละ 15% ตัวนี้มีทั้งหมด 3 ชิ้น ไปที่เกาะต่อไป เกาะแห่งการโกหก ก็ตัวนี้ในอนิเมะจะชื่ออะไรนะ คุโระนี่หรอพ่อบ้านอ่ะ ก็พ่อบ้านจะ drop อยู่2อย่างนะครับ นั่นก็คือ แว่นแล้วก็ชุด เดี๋ยวหาให้ดู รูปร่างหน้าตานี่ผมจะบอกในนี้นะ ก็ นี้เนี่ยชุดก็จะ drop 12% นะครับ แล้วก็แว่น 15% นี่หน้าตาก็เป็นแบบที่ผมเปิดให้ดูเลยนะ ต่อไปเกาะต่อไปก็คือบาราติเอบาราติเอนี่มีอยู่2ตัวที่จะ drop ชุดนะ ก็ขอไม่ตัดนะ เพราะว่าเกาะในโลกที่1นี่ใกล้ๆกัน ทะเลที่1 drop จากตัวนี้ นี่ แป๊บนึง นี่ไอตัวเนี้ยมัน ชื่ออะไรซิก ในเกมชื่อซิกเหรอ ข้างนอกชื่อดอนคลีกนะ ก็จะ drop อยู่2อย่างครับ ก็คือ ผ้าคลุมกับชุด เดี๋ยวหาหน้าตาให้ดู อ๋อ นี่ไง ผ้าคลุมนะครับ 10% แล้วก็ชุด 15% อัตราในการ drop นะ แล้วก็มีตัวรับอยู่ตรงนี้ด้วยนะ อยู่กลางเสาตรงเนี้ย เป็น เรียกว่าอะไร เชฟเหรอ เชฟ ขาแดงเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตัวนี้นะครับจะ drop อยู่2อย่าง ก็คือชุดแล้วก็หมวก เดี๋ยวผมหาให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง ก็นี่ครับ หมวกอัตราการ drop 15% แล้วก็ชุด นี่ชุดนี้ขาวๆนี่ 20% นะครับ อัตราการ drop ก็จะผมไม่รู้ว่าจะเกิดทุกๆกี่นาทีนะ เป็นตัวลับอะ ถ้าเขาเกิดแล้วเราจะสามารถเข้าในนี้ได้นะ แต่ตอนนี้เขาไม่เกิด เลยช่างมันเถอะ ต่อไปเกาะต่อไปก็คือเกาะอาลอง ในเกาะนี้จะ drop แค่ตัวเดียวนั่นก็คือ เจ้าบอสใหญ่ที่สุดในนี้แหละ อาลอง drop แค่ชุดครับ นี่มีคนตีอยู่ด้วย เนี่ยไอตัวเนี้ย มันจะ drop ชุดนะ ชุดที่จะ drop ก็คือไอชุดเหลืองๆที่มันใส่นี่แหละ เหมือนเรามาขโมยอะเนาะ เดี๋ยวผมหาชื่อแป๊บ อาลอง อ๋อ นี่ครับ ก็อัตราการ drop ชุดนี้นะครับ จะอยู่ที่ 8% โอเค ไปกันต่อเลย จะไปที่เกาะสุดท้ายนะครับ แต่ เราลืมอารีนา ตรงนี้เป็นเกาะสำคัญเหมือนกันนะ ไว้ทำอะไรหลายๆอย่างเลย นี่ไอตัวลิงเนี่ย จะ drop อยู่3อย่างนะครับ นั่นก็คือชุดเกราะ หมวก แล้วก็ ชุด โอเค ก็พอเราตีแล้วนะ ก็จะ drop อยู่3อย่าง ซึ่งผมได้มาแค่2เอง อย่างแรกก็คือชุดเกราะของเจ้าลิง เจ้ากอริลลาตัวเนี้ย มัน มีอัตราการ drop อยู่ 0.5% ซึ่งผมยังไม่มีอ่ะ ผมมีแค่2อย่างก็คือ หมวกอัตราการ drop 0.3 ที่ผมใส่นี่นะครับ นี่ แล้วก็ชุดอัตราการ drop 0.1 ตอนนี้ผมเหลือชุดเกราะกอริลลาหายากมาก ในทะเลที่1มีอย่างเดียวนี่แหละที่ผมยังไม่มีนะ โอเค งั้นก็ไปเกาะสุดท้ายกันในโลกที่1 ในทะเลที่1 นี่ชอบติดเรียกโลก ในทะเลที่1เกาะสุดท้ายตรงนี้นะ มี2ตัวนะครับที่สามารถ drop ชุดให้เราได้ นี่ก่อนอื่นเลยก็มาที่ตัวนี้ อัลวิด้านะครับ จะ drop อยู่2อย่าง ตีไปเลย ตีไปเลย อัลวิด้าจะ drop อยู่2อย่างนั่นก็คือหมวกแล้วก็ชุดครับ นี่หน้าตาก็แบบนี้เลย หมวกอัตราการ drop อยู่ที่ 12% และชุดอัตราการ drop 10% ครับ โอเค ตัวสุดท้ายแล้ว ในทะเลที่1 นี่ Smoker นะครับ drop อยู่ 2 อย่างนั่นก็คือผ้าคลุมกับชุด ผ้าคลุม drop 15% และชุด drop 8%ครับ สำหรับใครที่ยังมีชุดไม่ครบนะครับ ก็ไปตามหากันได้นะ นี่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ โอเค ก็นี่คือชุดทั้งหมดในทะเลที่ 1 นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย